<coughs> โอเค เข้าเกมใหม่ แหลกแหลกแหลก สนามบินอยู่ไหนโอ้โหโคตรไกลเลยเฮ้ยทำไปนู่นทำไปนู่น โอเค เอ้ากลางร่มดิ ไปพักเหนื่อยกัน แป๊บ เฮ้ย เจอแล้วลำหนึ่ง อุ้ยแม่งเอ้ยจะล่วงลงมาพี่ หาอะไรปลาใส่กัน
คุณยูเครื่องบินลำนั้นพังไปแล้วนะคุณยูผมเอาใหม่
ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมตอนนี้ผมรอซอมบี้ระเบิดกันครับ
โอเคคุณยู
คุณยูกำลังไปเอาเครื่องใหม่แล้ว <chuckles>
จำที่เราโดนยิงได้ไหม เสียงรถหายไปทาง C2 นะครับ
ได้ครับ
กำลังจะเดี๋ยวเข้าไปบินไปหา
ได้ครับ
ผมว่าอยู่ในเวิร์ก
เอาตกลงกันนะว่าใครจะเอาเครื่องบินน่ะ
C2 อะ ผมบินได้
เพราะว่าเครื่องบินครอบครองได้หนึ่งลำนะคะ
โอเคนี่ผมรู้แล้วครับ
เดี๋ยวผมจะเอาไประเบิดหนึ่งลำครับ
<chuckles> โอเค
เดี๋ยวระเบิดใหม่ก็ได้นี่คุณยู
โอเค
แล้วก็ผัดกันยิงหัวแล้วก็ตายคู่กันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็ไปเอาใหม่
เดี๋ยวผมรอซอมบี้ระเบิดกันแป๊บ
หาบ้านให้เจอคุณยูเครื่องบินไม่ต้องการเราต้องการรถตอนนี้
<laughs>
ผมไปขายของใน เอาโพสต์อื่นแล้วไม่ได้เรื่องต้อง C2 เท่านั้น
ทำไงให้มันระเบิดวะเนี่ย
ใกล้ที่สุดครับ เกือบจะโดน damage มันอะ เกือบเกือบนะครับอย่าโดนนะ
เกือบ <chuckles>
ต้องเกือบอะ
ต้องหาของปลาครับ
ต้องใกล้มากอะครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วไง เบลิเฟอร์ยังบ่นอะ ซอมบี้มันโหดกว่าเดิม
เอ้า ตาย
ซอมบี้หรือคุณยูตาย
ซอมบี้ครับ แต่มันยังไม่ระเบิด ผมเอามีดปักหัวมันตาย โอเค ชาร์จ stamina แล้วก็วิ่งไปเลย
โอเค ผมกำลังจะบินขึ้นเดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อ ถ้าบินไป โอเคผมกำลังจะบินขึ้น
โอ้ยระเบิด
เฮ้ยมันขับง่ายกว่าเดิมมะเนี่ย
ไปแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ สะกิดนิดหน่อยไม่เป็นไร
ผมขึ้นแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาคุณพิสิทธิ์อยู่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ดีซีครับ
เดี๋ยวผมกลับบ้านกันแป๊บนะครับ
ได้ครับ มีเครื่องบินค่อยโล่งหน่อย
<coughs> ได้เวลาสวีปหาบ้านเลยเอ้ย <laughs> สะกิดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ได้เวลาสวีปหาบ้านแล้วครับ
ต้องงั้นนะคุณยูผมไม่แค้นนะแต่ผมฝังใจ
ฟังเข้าไปจุด
คุณยูรู้ข่าวยังวันนั้นเขามามากกว่าสองอะ
เข้ามาสามครับน่าจะคนหนึ่งเอารถไป มาส่งสองคน
เขามามากกว่าสองอะเราสู้ไม่ไหวหรอกเราไม่มีปืนเลย ไม่เป็นไรครับเราต้องสู้ เดี๋ยววันเลทเดี๋ยวคุณยูกับผมไปเลทกันสองคนก็ได้
เออ
เราจะไม่เอารถออกมาสักคันเราจะระเบิดทิ้งให้หมดเลยรถอะ
อย่าโขดหิน
คุณกิฟต์ใช่ไหมว่าถ้า
โขดหินโขดหิน
ใคร
เกิดในกรณีที่เราชิบหายแล้วอยู่บนเครื่องบิน
อะ
ผมจอดพอดีเลยครับ
ไม่เซิร์ฟลี
อ่า
โอ้ เอาให้ยับครับรถมีกี่คันเราระเบิดให้หมด โอเคแล้วคุณยู
ขี้เกียจวิ่งครับ ไม่กลางร่ม
เอางั้นเลยเหรอ
ว้าย คุณยูกำลังบินแล้วโอ้ใกล้อยู่นะแต่
เอาใกล้เลยครับ
เฮ้ยผมใกล้ผมใกล้ผมใกล้
ว่าเดี๋ยว
ลงหลังคาได้เลยครับเนี่ย
ผมใกล้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณยูนี่ไงเครื่องบินขึ้นแล้วโอเค
ของผมขึ้นยังตรงผมอะ
มาเอาต่อ
เกิดแล้วค่ะแต่ว่าตรงสนามบินยังไม่เกิดนะคะเพราะว่าของคุณยูยังเครื่องบินมันตก
โอเค
แต่มันไม่ respawn ไง624 626
มาเอารอบที่สาม
624 626 24626
ภารกิจหาบ้านแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เอาเครื่องบินให้ได้กันครับ
โอเคคุณยูเกิดแล้ว
โอ้แล้วผมวิ่งเหนื่อยแน่เอาไม่เป็นไรวิ่งได้อยู่ใกล้
ไม่เจอ เฮ้ย เอ้ยชิบหายละ
ซอมบี้ระเบิดหรือคนคุณอยู่
สองซอมบี้ระเบิดสองครับอยู่บนหลังคาครับผม ผมเจอเครื่องบินละ แล้วผมจะลงยังไงครับเนี่ย
คุณยูมันจะมีเหมือนนั่งร้านอะจะมีพวกกล่องปืนกล่องอะไรอยู่คุณยูลองข้ามไปดูดิว่ามันมีปืนหรือเปล่าที่อยู่ข้างบนอะมันโดดขึ้นมาไม่ได้ซอมบี้อะ
เดี๋ยวกูเสี่ยง ความเสี่ยงมาต้องขอร้อง
ไม่ลำบากนะวันนี้
โอ้เชียส
คุณยูฝากเข้ามาซ่อมบ้านดูบ้านเลยนะไม่อยู่หลายวัน เดี๋ยวรถผมไปฝากแอดมินไว้
คุณต่ายเอารถไปจอดไว้ไหนเนี่ยคุณต่าย
อ้าว จอดบ้านแอดไง
ใช่แต่อยู่ตรงไหนล่ะ
ตรงไอ้ข้างๆบ้าน ข้างๆเต็นท์รถอะใช่ๆๆๆอยู่ข้างหน้าเลย
ข้างๆร้านค้า โอเค
อ้าวเชี่ย ซอมบี้
มันมีอีกคันหนึ่งจอดอยู่ในพุ่มไงก็เลยสงสัยว่าคันไหน
อ้อมเลย
เมื่อวานดูเวลิเฟอร์ เขาดับรถกันมีเครื่องด้วย
โอ้มีคันจัง
เขาดับขับได้อะ
รถ
ผมเจอศพผมละ
วิ่งเลยศพมาแล้วในศพผมไม่มีอะไร
รอบที่สาม
เราย้ายเซิร์ฟกันตอนไหนนะคุณกิฟต์มีนาเหรอครับ
คะ
เราย้ายเซิร์ฟกันตอนไหนย้ายกลับ เซิร์ฟเวอร์เดิมเราอะ เดือนไหนนะครับ
เอ่อ อุ๊ยจำไม่ได้น่าจะช่วงประมาณมีนาค่ะ
ผมจะได้
แต่ว่าเรามาเล่นช่วงเมษาไง น่าจะประมาณมีนาค่ะประมาณนั้นแหละ
ผมไม่อัพ strength เอาไปอัพ patch หน้าแล้วกัน
อืม
bug อะมันไม่ใช่ bug อะครับเหมือนเซิร์ฟมัน delay มากมันกดเอาอะไรมาไม่ได้เลยเมื่อกี้กดของออกจากกล่องใส่กระเป๋าก็ไม่ได้
อืม
มัน delay ครับช้า ผมวิ่งออกจากบ้านไปหาคุณยูอะ ผมเพิ่งได้ ghillie suit มาใส่อะทั้งที่กดใส่ไปแล้วอะ
โอ้ ซอมบี้
พี่ผมซอมบี้ไม่เกิดขอปืนขอปืน
โอ้บาขว้างใส่เลย
โอ้คิดนานอย่าคิดนาน
นี่ไงระเบิดเลย โอเค ระเบิดเรียบร้อย
รู้สึกว่าหลัง <coughs> หลังเซิร์ฟรีประมาณกี่นาทีไม่รู้อะจะ delay อยู่พัก
เอ้ยอย่าคิดนาน
กี่นาทีไม่รู้
โอ้โหซอมบี้รอบข้างแล้ว
10 นาทีมั้ง
เออขา
เอ้ยโอเคโอเคไม่ search ก็ได้วะไปแล้วเอาเครื่องบินดีกว่า
ข้างนอกตัวหนึ่งด้วยชิบหายแล้วรีบวิ่งอะ ไปไปขึ้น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  โอเคได้เครื่องบินละ ขึ้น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 โอเคได้แล้วรอบที่สาม
TNT ยังอยู่ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
อ่า <laughs> รอบที่สามแล้วเครื่องบินกู แล้วก็โดนบาเรตใครใส่ปุ๊บเรียบ
ขึ้นไม่ได้อะซอมบี้ระเบิดไอ้นี่ผมอยู่ หาปืนหนึ่งแป๊บ
<laughs> รอบที่สาม เป็น fame point เหลือ95เยอะจาก130กูตุยหลายรอบครับพี่
เออ
เครื่องบิน
คุณตายคุณตาย
อืม
ผมได้คิวบ็อก B4 ไปเป็นเพื่อนผมลงหน่อยดิ
<chuckles>
เริ่มใหม่อ่ะ
ลง
B4 บัง B4 บังเกอร์เก่านะครับ
เอ๊ะมีสีเก่า
ผมแงะไม่เป็นนะผมแงะไม่ค่อยนี้นะ งัดอะ
ผมก็แงะไม่เป็นเหมือนกันผมได้มา
บังเกอร์อะไรวะเนี่ย
<laughs>
เอ้ยหนาวหนาว
แงะเป็นแต่ใช้เวลานานเท่านั้นแหละ
อ่า อย่า อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องแงครับตัดอันนี้ให้ได้ก่อน
ตัดพาร์ทซีโฟเหรอ
ตัดอะไรอ่ะ
ตัดตอนจะเข้าไปแงครับมันต้องตัดประตูก่อนครับ
มันต้องตัดประตูค่ะ
เอ้าเหรอมันมีคีย์การ์ดที่เรามีไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเปิดบังเกอร์
ใช่ครับมัน
ไม่มันจะเปิดประตูคีย์การ์ดค่ะ แต่ว่าถ้าพวกประตูห้องที่เก็บอาวุธอะมันเราต้องไขมันต้องตัดระเบิด ไม่ถึงว่าตัดระเบิดต้องตัดแผงวงจร
ตัดไปแผงวงจรไฟฟ้า
โอ้ไม่เคยด้วยอ่ะ
ใช่ คือประตูข้างใน
ตายแล้วจะขายก็ไม่ขายไป
แล้วก็ไขล็อกห้องอีก <chuckles>
เออ งานหยาบ ได้มานี่เป็นภาระว่ะ
เอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลก
<laughs> ต้องหาแนวร่วมไปคนเดียวไม่ได้แน่นอน อืม ขอน้ำเย็นหน่อยดิ
ถึงบ้านปลอดภัยแล้วครับไปไหมครับ
ไปครับไปไปคุณยูไปคุณยูครับเดี๋ยวผมเอาปืนก่อน
ได้เวลาหมวงโลกครั้งที่สอง <laughs> เป็นลำไปหนึ่งดอกนี่เลย
ไปคุณยูครับคุณยูครับครับคุณยูครับ
ตายครับ เอาทำไมผมลอยเอ้า เฮ้ยชิบหายแล้วผมใกล้ตายแล้วครับ
พัน
หนาวหรือเปล่าคุณยู
มันเปล่าเปล่าปักครับปัก
บักแล้วก็โดน
บักเหมือนตอนขึ้นรถอะ